เอากินเร็วๆชอบตรงไหนกินเลย
เอ้ยได้
ก็เจ้าเต็มเต็ม
เอาหนึ่งสองสาม
ลา
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เดียว
ะ
นะคะ
มาพอกันอีกแล้วค่ะในช่อง
ยัง กินแต่น้องคงเขาช่วย
<laughs> กินแซ่บแบบนัวๆครู
พูดดังๆ
ดูดู
จุ๋ยวันนี้กินอะไรบอกสิเนี่ยกินอะไร
กินอะไรเตอร์
เค
เค้กเลย
แต่ทำไมแยมมัน
เค้กข้างหน้าเป็นแยมอะไรคะ
แยมส้ม
แยมส้มเอาเต็มที่เลยบาทนี่
อืมอร่อย
จะ ให้ปาดหรือให้จะจะเอายังไง
ต้าจะปาดเอง
เอาเฮ็ดเลยค่ะ เต็มที่ โอ้โหทำไมเตอร์ทำเป็นน่ะ
ก็เตอร์รู้ว่าวิธีทำดูดีเอ
เอาให้เตอร์เลยเอาเตอร์จัดการเลยเอาเลยเกมเต็มที่เลยเอา
อ นี่
กินเลยเอาวางนี่แหละกินนี่แหละโอเค
มีเยลลี่ด้วย
ถูกใจไหมเอาบ่อย ใส่บ่นี่เอา
เตอร์ทำเป็นนะครับ
เอาเชิญท่านผู้ชมสิโอ้โห
เขา
ผมไอ้นี่นะครับ
คุณนะ ใส่ครีมเยอะๆเอาเตอร์ใส่ครีมเยอะๆเอา
อืม
คำใหญ่ๆเบิ่มๆ
ไม่ฝากก็ว่า
มันโอเคไหม
โอเคครับ
อืม
ยังก็จะเบาหน่อยเพราะว่าเรากินกินเต็มปาก
อืมเสียงเตอร์จะเบาหน่อยเพราะว่าเตอร์กินเต็มปากอาจจะไม่สุภาพมีอันนั้นหน่อยก็ขอโทษนะครับแบบว่า
ครับ เออตกละ
อืม
ตก
กินเลยคุณเมียมอือเจ้ากูเจ้าอยากไปแก้ม
แย่มเลยอ่ะ
แซ่บไหมแซ่บไหมเตอร์อร่อยไหม
เจ็บครับ
เจ้าสุขใจไหมครับ
แย่เต็มปากก็
เอาเกินเกินเลยไม่เป็นไรนี่กินเลยแย่มไม่จากอืดจากอยากคนละแย่มน่ะ เอาเต็มที่เลยเต็มที่ของเด็กไปเลย
เขาขุดแยงออกจากปาก
Happy Birthday อะไรนะ
Happy Happy birthday พัตเตอร์
ครีมเยอะ
อืม ร้องให้ฟังหน่อยคุณครูจุ๋ยร้องไม่เป็น
Happy birthday พัตเตอร์
แล้วอะไรต่อ
Happy birthday พัตเตอร์ก็ซ้ำแบบ
Happy Birthday Happy Birthday อะไรอย่างนี้เหรอ
แล้วก็ Happy birthday พัตเตอร์
อืม
แล้วสองครั้งแล้วก็กินเลย
แล้วก็จะทำอย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหมแล้วก็อย่างนี้ไหมอย่างนี้เหรอเป่าฟุตอย่างนี้เหรอ
เป่าอันนั้นเขาเรียกเป่าเทียน
อ๋อเหรอ
มันดับไหม
ดับ
อืม แสบอยู่ตัวละบ่อย
อืม
แสบอยู่ค่ะ
เอา ขอลองชิมแยงแป๊บนึงให้ทุกคน
อืม ให้ทุกคน รู้สึกยังไงมันเป็นยังไงรีวิวหน่อยสิ รีวิวว่ามันเป็นยังไงลูก
อร่อยครับ
อร่อยครับชอบถูกใจไหม
ถูกใจ
อืมคุณอะ คู่กับถูกใจขี้มหลาย
ขอลองชิมเยลลี่สีแดงก่อน
อืม
ครีมหลายพวด
อืม
อืม
นะครับครู
อันนี้มันเชอร์รี่ชัดๆอันนี้นะเป็นเขียว
อืม อืม
อืม
ขี้มหลายโพด
เขาเรียกว่าแอปเปิลเขียว
แต่กระแสไปด้วยนะบ่อย
นั่นครับ
โอ้แต่ว่ากินอันนี้อีกไปกินหมูกระทะก็ได้อีกนะวันนี้อากาศดี
อ้าวแล้วไม่ฝนไม่ตกอะครับ
เอาข้างในมันไม่มีฝนข้างนอกมันมีฝนอยู่
อ้าวแต่ต้าทำไมไม่ได้ยินเสียงฝนเลยอะครับ
อืม กินเลยเต็มที่เลย
แบบ ต้องชอบถูกใจเค้กนะครับ
อันไหนครับ
ถูกใจเค้กที่ครูซื้อมานะครับ
ถูกใจมากไหม
ถูกใจมากเตอร์อยากดีเค้กแบบนี้
อืม ก็นี่ไงกินให้พัตเตอร์เลยนะนี่กับพี่บอยเลย
กินเต็มที่เลยเรา
อืม
โอ้โหดูเตอร์ดิ
อ่ะกินอันนี้ให้หมดก่อนแล้วค่อยเอาก้อนใหม่ไหมก็เอาในนี้มาอีก
อืมทำไมเตอร์ไม่เห็นเยลลี่เลยอ๋อแล้ว
อืม นี่ไงเยลลี่เอา
อะไรนะ
ร่างอันนี้มัน
จะอือจะแกะมันแซ่บอ่ะเยลลี่เนี่ย
มันแซ่บ
อ๋อมันเป็นรสชาติยังไงเยลลี่มันแซ่บนะ
มีสองสีนั่นแหละเขียวกับเอิม
เกี่ยวกับอะไรครับ
แดง
เขียวกับแดงเดี๋ยวเตอร์ให้
อืม
เดี๋ยวเตอร์ให้ผู้ชมดูเหลืองกับแดง
อืมเอาเลยเต็มที่
แดงกับเขียว
<laughs> คายออกมาจากปากเหรอ
เปล่า เตอร์เตอร์ไอเอา เอาแบบเอามือสอดเข้าไปในปาก
อ๋อ เอาวันนี้ พยากรณ์อากาศที่เป็นยังไงบ้างวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างบอกท่านผู้ชมสินี่นี่นี่
อากาศอากาศก็ฝนตกนะครับ
ฝนตกทางที่นู่นตกไหมครับถามสิ
อ่ะที่นู่นตกไหมครับ
ตกครับ
<laughs> บ้านพี่บอยตกไหมถามสิ
บ้านบอตกไหม
<laughs> ตก
เออบ้านพี่บอยก็ตกเดนเตอร์บ้านเตอร์ตกไหมอืม
เออมันก็ตกครับ
ถูกใจมาก
ใจจนเตอร์อยากจะเออกินให้หมดเลย
อื ม
มันก็อร่อยแล้วอะครับ
กินเลยเต็มที่กับชีวิตเลย
อืม กับชีวิต
เอาอีกว่าบ่อยแย่มอยู่ ใส่อีกวะ
เออ
แซ่บอยู่ได้แย่มสมอันนี้นะ
ใส่ ใส่
นะครับ
ก็ใส่ใส่อีก
ใส่อีกวะ
ใช่ครับผม
ครับ
อืม
ใส่อีกครับมาแซบ มาแซบจุงเบย
มันแสบ
มาแซบจุงเบย
จุงเบยไม่ว่าอะไร
ซึ่งเบยแปลว่ามันแซบ
แล้ว
หาย
อืม ระวังมันจะหกอันใส่โต๊ะครู
อ่ะ
ได้ปะ
อืม
อืม
อู้
ใส่ จะใส่เยอะขนาดไหนนี่ใส่เข้าไปเลยนี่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 เอา
ว้าว
เต็มที่โลดค่ะเด็ก
ว้า
ถูกใจเด็กไหม
เออกาย
เอาอย่าไปอ้าปาก
กินไหมครีมกินไหม
ให้เห็นเพราะว่าไม่มีฟันอ่ะอย่าอ้าปากเยอะ
เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาลองกินยาดู
ลองเลียดิตี
มีแต่ครีมเลย
สุดยอด
อืมหวาน
กินหมดเลยกินหมดเลย
อันนี้นี่ครีมอันนี้ทาผิวได้ไหมนี่เตอร์นี่ครีมอันนี้นี่
ไม่น่าทาผิวได้
เพราะว่าอะไร
ลองดู
แล้วมันจะเป็นสิว
<laughs> เป็นสิวเหรอเป็นสิวเหรอเด็กแค่นี้น่ะ
เติมเปล่า
ไหนไม่ได้ไม่ใช่ไหม
จะจำผิด
อืม
ขนาดเต้ยังไม่ได้เป็นอะไร
อืม ไม่เป็นหรอกผิวดีอยู่ขาวมาก ป๊าดสุดยอดเลย เอากินอย่าให้มันมันหก
มันมันร่วงมาตรงนี้
ดูดเอาเลยเอาอย่าระวังมือมันจะอันนั้น
ตรงกลาง
อืมดูดเอาโลดดูดเต็มที่โลด อืมพอแล้วเอากินในนี้ทีนี้น่ะ
อืมอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะไปดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูซิดูคุณครูเก็บให้คุณครูเก็บให้ดู
เยลลี่อะครับ
อืมเย็นดีเอา
เยลลี่มันตกเต้จะเต้จะกิน
อืม กินต่อ
ได้กินเหมือนเตอร์เหมือนเตอร์กินข้าวเลย
อืม เลิกกินข้าวเลยระวังมันจะดูดลึดออกดังนะรู้จักดังไหมรู้จักรู้ดังอ่ะ
อื้อหือ
อืมเท่เหรอ
กินอยู่ยาก
หนูหยอกหนูหัวใส่อยู่
ว้า
อ๋อกินเข้าไป
เราไปล้างมือก่อนมือเปื้อน
ไม่ต้องล้างหรอกมันคุณครูจะเช็ดให้
มาทาหน้าไหมเตอร์เอาไหม
มานี่
มา
เอาไหมเตอร์เตอร์ตา
เอา กินต่อเลย เอากิน
ปาก ปากปาก
ป๊าดสุดยอดวันนี้ถูกใจนะ
ครับ
เอาปากเช็ดเดี๋ยวไม่ไม่หล่อ ถูกใจมากใช่ไหม
ครับ ก็ก็แกล้งเตอร์แบบนั้นแหละครับ
ใครแกล้ง
ป้าหมายถึงเพื่อนเตอร์เขาแกล้งแบบเตอร์กินแบบนี้แล้วก็เพื่อนก็แบบเอาผักหัวเตอร์ไปโดนข้าวอ่ะ
หรอใคร
ก็เพื่อนเตอร์บางคนนั่นแหละครับเตอร์จะลอง
อื ม ไม่ใช่เตอร์หรอไปกวนเขาน่ะ
อืมอ่ะครับเตอร์แค่
อืม
จะก็จะ
เอากินเร็วๆชอบตรงไหนกินเลย
เฮ้ยได้
ก็เจ้าเต็มเต็ม
ทำเองเหรอ
ใครท
ครับทำเอง
อ้าวไว้อย่างนี้ก็น่ารักนะ
เจ๊ลองอีกที
ไหนลองอีกทีดิเอาลองทำดิเอาทำเลย
โอเค
เท่ไหม
ไหนคุณ
มันไปโดนดังแมปเตอร์เลยนะน่ะ
ำลองไปสิวนะ
นั่น
อืม
เฮ้ย หน้ามัน
เท่เลยเหรอไม่อย่า
เอาอย่าอย่าไปเช็ดอย่าไปเช็ดอย่าไปเช็ดเตอร์
เช็ดแล้วก็มาเลียกินอีกเหรอ
ครับ
ถูกใจไหม
ถูกใจอ่ะ
ถูกใจมากครับ
ถูกใจมากครับจนเตอร์เลียเลย
โอ้ยเอาเอาเลยทำเต็มที่
อ่ะตรงทาง
อืม มันธรรมดาของเด็กน้อยเหรอคะมักเล่นมักหัวไปอืม
นี่
โอ้โห เอาเต็มที่
เรียบ
ชอบชอบครีมนะครีมส่วนมากมันจะเป็นสีอะไรครีมน่ะ
ครีมจะออกไปสีขาว
สีอื่นได้ไหม
อืม
สีอื่นก็ไม่มีมั้ง
มี
มีอันนั้นเขาของประเทศไทย
เขาใส่สีเหรอ
น่าจะใส่สีแต่ว่าเค้กมันจะบางอันจะไม่เหมือนกัน
อืมมันมีเค้กรูปอะไรบ้างที่ที่กินมาช็อกโกแลตมีไหม
แล้วก็แล้วเขาจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบสามเหลี่ยมอ่ะ
อืม
กันเขาเรียกว่าไซส์อะไรนะ เอ็กซ์ แอล เหรอ
เอ็กซ์ แอล ใหญ่สุดใช่ครับ
เอ๊ะ แล้วกลางอะก็จำไม่ได้อะ
M เหรอ
น่าจะ M
L S
อื ม
L M N
เอาเต็มที่เอาเลย สุดยอด
เอ้าทำไมมือมันเด้งจัง
เอาช้อนนี่เอาช้อน
ช้อนทอง
ช้อนทองคำ
อืม ช้อนทองคำนะนี่
อะครูได้มาจากไหนอะครับ
โอ้มาจากหนุนราชวังหนุน เขาจะไม่จับเราเหรอเราใช้ช้อนทองคำน่ะ
อืมไม่รู้ดิแล้วคนก็เรียกว่าว้ายนี่คนรวยชัดๆ
<laughs> คนรวยชัดๆอันละสิบเก้าบาท
หรอ
เอาสิบกรัม
<laughs> สั่งใน Shopee
นี่เห็นบอกช้อนทองคำน่ะเนาะเอากินเร็วๆกิน
ไหนดิ หาด้วยแอป
สุดยอดไหมวันนี้สุดยอดไหม
นะ สุดยอดครับ
โอ้แต่ว่ามันมีกุ้งใหญ่อยู่ในอัน
ในประเทศอะไร
หมูกระทะอยู่นะเตอร์
อิ่มแล้วครับผม
สุดยอดไหมถ้ามีหมูกระทะน่ะ
เขาเรียก เขาอันนั้นเขาเรียกกุ้งถัง
ไม่กุ้งในหมูกระทะเลยนะ
เอ่อตัวในร้านเขาไม่มีหน้ามี
มี
อ่ะต้อง
คุณครูลงไปถามเขาแล้วเขาบอกว่ามีให้พัตเตอร์เลยโดยเฉพาะ
จองไว้แล้ว
อืม
ที่ที่อะไรที่ตรงไหนอ่ะ
ที่ที่เราไปกินน่ะนะ
ที่วันนั้นที่เราไปน่ะ
อืม
ขอขอกินตรงนิ้วก่อน
ได้ครับเอาเต็มที่บัดนี้เต็มเต็มที่ทำเลยเต็มสุดยอดเอาเลยสุดยอดเอาสุดยอดทำยังไงนี่
เอ่อตอนจบคลิปจะทำไงนะเต้ยจำไม่ได้แล้ว
ตอนจบคลิปเอาคิดใหม่สิตอนจบคลิปเราจะทำคลิปยังไงดีเอาคิดคิดคิดวันนี้จะเอาคลิปยังไงดี
สมมุติอะสมมุติ <laughs> ทำยังไงก่อน
สมมุติยังไง
ก็จบคลิป
พูดยังไง
เออต้องพูดยังไง
ก่อนตอนผมให้ลองกด subscribe
อ่ะสมมุติก่อน เซอร์ไพรส์เลยเหรอ
ไม่ใช่สับตะไคร้
subscribe ด้วยครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมต่อเอาเอาดู
ดู ชอบกินแซ่บนัวๆครูจุ๋ยนะครับ
ฝากกด
ไลค์กดแชร์
กดติดตาม
ให้เออชอบกินแซ่บนัวครูจุ๋ย
แบบนัวๆด้วยนะครับอ่ะมองกล้องหนุน
ฮะ
พูดดิ
ฝากกดติดตามช่อง
ตาม ช่องกินแซ่บนัวครูจุ๋ยนะครับ
ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับสแม
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ช่างช่างเป็นคนที่พูด